ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแจกตัวเกมกันนะครับเป็นตัวเกมสายสตอรี่แนวหิมะนะครับเอาไปเล่นวันอะไรวะไอคิววันอะไร
วันลอยกระทง
ใช่ครับวันลอยกระทงนะครับ ก็เป็นวันลอยกระทงที่คน นั่นแหละครับ ไปแจ็คต่อเลย
ก็ตัวเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมลง skin ไว้ให้เป็น skin 189 แล้วก็ skin 239 นะครับ ไปดูกันเองนะครับ ผมไม่มี skin นะครับในมอร์แกนไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็หาแก๊งอยู่นะครับ ก็มีใครใจดีก็รับผมเข้าแก๊งด้วยนะครับ ก็ตัวเกมนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มีดาบกับอะไร candy แล้วก็ มี แบบแผนที่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอคอนหมัด แล้วก็skin ที่บอกไปนั่นแหละ จำไม่ได้นะว่าลงเสียงตีไว้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้ลงไว้แหละ
ไม่เป็นก็เหยียบ
ก็มีแค่นี้แหละครับ ลื่นๆได้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้าขอ5อะไรนะครับ skin นี้